อยแค่ไหน อร่อย ทำง่ายมากเลยนะคะสูตรนี้ ญิ๋งกานเข้าครัวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งถังกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ซอสหอยค่ะ พริกเผา ผงบาร์บีคิวค่ะ ผงปาปริก้า น้ำตาลทรายค่ะ มันกุ้งนะคะ อันนี้คือส่วนผสมที่2นะคะ อันนี้เป็นออริกาโน่นะคะ นมข้นจืดค่ะ เราใช้ของโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมีเนยสดนะคะ แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็อาหารทะเลของเรานะคะ ก็จะมีปลาหมึก มีหอยแมงภู่ แล้วก็มีกุ้งนะคะ แล้วก็มีข้าวโพดค่ะ เดี๋ยวเรามาทำซอสกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มทำซอสกันนะคะ เราจะใส่พริกเผาลงไปก่อนนะคะ ใส่มันกุ้งลงไปเลยค่ะ เราจะเอาส่วนผสมทั้งหมดมาใส่ด้วยกันนะคะ ตาลทรายค่ะ ผงปาปริก้านะคะ พริกไทยค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสหอยค่ะ ก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมก็เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยว โอเคค่ะ หลังจากเราทำซอสกุ้งถังของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกันเลยค่ะ อันนี้คือเนยนะคะ เราจะใช้เนยเค็มนะคะ แล้วก็จะใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ อันนี้เราจะเจียวแค่พอหอมๆก็พอนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ซอสลงไปนะคะ ซอสที่เราทำนะคะ ไปผัดนะคะ เราก็จะใส่นมลงไปนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะใส่พริกไทยลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผงออริกาโน่ลงไปนะคะ ให้มันกรอบนะคะ จะบอกว่าหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ซีฟู้ดของเราลงไปเลยนะคะ เทลงเลยค่ะ ว้าว ว้าว คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ แล้วก็จะได้กุ้งถังแล้วนะคะ เราก็จะตกแต่งให้สวยงามนะคะ ถังของเราอลังการมาก โรยหอมลงไปค่ะ ค่ะ เราก็จะได้กุ้งถังหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ขออนุญาตใส่ถุงมือนะคะ
ค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาชิมกันเลยนะคะ เริ่มจากชิมปลาหมึกก่อนเลยค่ะ ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก สูตรนี้ทำง่ายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวการจะบอกวิธีทำด้วยนะคะ สูตรนี้คือการทำบ่อยมากเลยค่ะ ทำทานบ่อย เคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอแค่วัตถุดิบเราสดก็พอค่ะ แล้วก็เตรียมวัตถุดิบให้พร้อม แค่นี้ก็อร่อยแล้วอะค่ะ แต่การจะทานไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต้องขออนุญาตนะคะที่แบบว่า คือที่บ้านเสียงดังมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยแบบ เดี๋ยวเราจะทานไปเรื่อยๆเลยนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ
สูตรนี้ ไม่แบบว่า ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปได้นะคะ แต่ว่า ทานแค่นี้พอดีแล้วค่ะ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ พอดี อร่อย เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำทานกันนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ ที่บ้านเลี้ยงแมวค่ะ ชอบปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกคือหวานมากค่ะ กระเด็นเข้าตา
ค่ะเราก็จะอิ่มแล้วนะคะ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ